สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะบอกเลย เจ็ดทั้งเจ็ดสิบอ่าหกจังหวัดนะคะในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้คือว่าความต้องการของล็อตเตอรี่เลขนี้นะคะมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เดี๋ยวจ๋าจะบอกนะคะว่ามันมีที่มาอย่างไรนะคะสำหรับเลขนี้นะคะที่เขาต้องการมากนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นคนซื้อเองหรือคนขายลอตเตอรี่เองเขาต้องการนะคะ อันนี้คือความต้องการมาระดับล้านเลย เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเลขนี้มันมาจากไหนนะคะ แล้วก็ confirm ได้นะคะว่า อ่าลอตเตอรี่ตอนนี้นะคะ หาซื้อยากมากนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเลขอั้นตอนนี้นะคะจ๋าก็ น่าจะ confirm ได้เกือบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะอั้นนะคะ เพราะว่ามันมาแรงมากแล้วลอตเตอรี่นะคะ ทุกพื้นที่เลยตอนนี้นะคะต้องการมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีที่มายังไง ใครนะคะที่เคยนะคะ ไปที่วังสะพุงอ่ะจังหวัดเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะคงเคยไปแล้วจะมีโค้งเนาะโค้งหักศอกเยอะมากแล้วจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ บอกไว้นะคะว่าเขาทำพิธีนะคะจ๋าจะบอกนะคะว่า มันมีการนะคะทำพิธีขอหวยด้วยนะคะ จะเป็นขอหวยสัมภเวสีนะคะ ของโค้งร้อยศพนะคะ ที่วังสะพุง ซื้อเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ เลขเนี้ยมันเป็นเลขที่ อั้นไหม บอกนะคะว่าเจ้าอั้นนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใครที่ยังหาซื้อลอตเตอรี่ได้อยู่นะตอนนี้ซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำพิธีขอหวย แล้วเลขที่ได้มานะคะ เพียงแค่เลขสามตัวหนึ่งหางสองตัวหนึ่งหางเขาจัดให้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าการที่เราทำพิธีขอหวยกับ สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันจะมีโชคนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ สูงมากอันนี้จ๋า confirm นะคะ แล้วอีกอย่างนะคะที่วันนี้ จ๋าอยากจัดให้เพื่อนๆนะคะ เต็มๆนะคะ นั่นก็คือเลขของหลวงปู่นะคะ หลวงพ่อเดือนชัยเองนะคะ บางท่านก็อาจจะเรียกหลวงปู่นะคะ ซึ่งที่ใครอาจจะมีหลายท่านนะคะ อาจจะให้มาเนาะ ที่บอกว่าถือว่าได้เป็นเลขหกตัวมานะคะ อันนี้ confirm นะคะว่าหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ให้มาแค่สามตัวนะคะ ให้มาแค่ชุดสามตัวเท่านั้นที่ออกปากมาว่าตรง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 เป๊ะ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 นะคะ อันนี้นะคะให้มาแค่อ่าสามตัวเท่านั้นนะคะ เพียงแค่มันเป็นแค่คู่โต๊ดกันเท่านั้นสำหรับเลขของหลวงปู่เดือนชัยสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็จะมาเป็นอ่า เป็นชุดแก้ไขนะคะ ชุดแก้ไขของหลวงปู่เดือนชัยแล้วก็สรุปให้เลยนะคะ ว่าเลขชุดตรงๆเป๊ะๆที่หลวงปู่เดือนชัยให้มาอ่ามันเป็นชุดไหนบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่นะคะ เลขนี้เลขชุดนี้เนาะที่ที่จ๋าได้บอกไว้ตอนแรกนะคะ ที่ว่าใคร อ่าเคยเดินทางไปที่วังสะพุงนะคะวังสะพุงอ่าอาจจะเจอนะคะโค้งอ่ะโค้งมันจะเยอะมากนะคะแล้วถามถึงว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะแล้วครั้ง หลายครั้งนะคะที่เกิดอุบัติเหตุนะคะด้วยที่ว่าความเชื่อนะคะความเชื่อหลายๆท่านอ่ะเขาก็เลยเอา เอาอย่างนี้นะคะคือว่า มันจะได้เป็นการทำบุญให้เขาด้วยนะคะที่เราไปขอโชคกับเขานะคะนั่นก็คือจะเป็นสัมภเวสีของโค้งร้อยศพนะคะขอหวยเลยทำพิธีขอหวยนะคะก็ตามที่ว่า จะมีหลักการทำแบบไหนบางท่านก็อาจจะแต่งขันห้ามีคาถาขอหรือว่าบางท่านนะคะอาจจะไปทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดธูปก่อนขอก่อนนะคะได้มาแล้วถึงจะทำบุญให้หรือว่าจะเอาอะไรมาถวายอันเนี้ยนะคะก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อนะคะส่วนนะคะพิธีขอหวยโค้งร้อยศพนะคะที่วังสะพุง ครั้งนี้ได้มานะคะเลขสามตัวเลขสามตัวให้มาหางเดียวสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดนะคะมันเป็นเลขอั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจ็ดแปดเป็นเลขดังด้วยนะคะ เจ็ดแปดนะคะดังดังนั้นนะคะแต่ชุดสามตัวมันยังไม่อั้นนะคะสี่เจ็ดแปดนะคะอันเนี้ยเป็นพิธีของหวยโค้งร้อยศพที่วังสะพุงสองตัวให้จัดเลยให้หาซื้อลอตเตอรี่นะคะ อันเนี้ยนะคะ อยากบอกเพื่อนๆว่าหาซื้อได้ตอนนี้รีบเลยนะคะหกสองอันเนี้ยจะเป็นเลขของการขอหวยที่วังสะพุงโค้งร้อยศพนะคะของสัมภเวสีสัมภเวสีนะคะผี จ๋าจะบอกว่าไงผีสัมภเวสีผีไม่มีญาตินะคะแต่ว่าถามว่าไม่มีญาติอะจริงไหมจริงนะคะเพราะว่าวิญญาณนะคะไม่รู้ว่าของใครบ้างนะคะอาจจะสิงสถิตอยู่ณที่ตรงนั้นนะคะ บางทีเขาก็อยากได้ส่วนบุญนะคะเขาก็ จะให้โชคกับเราเราก็ทำบุญให้เขาไปนะคะอันเนี้ย คือ สิ่งที่หลายท่านอ่ะอาจจะ เขาเรียกว่ามองไม่เห็นแต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะแล้วเออจะขอฝากไว้นะคะว่าหลายท่านนะคะที่เข้ามาเนาะตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะมาดูนะคะที่จ๋าบอกไว้ว่าเลขนี้นะคะความต้องการนะคะของทุกพื้นที่พื้นที่เลยลอตเตอรี่นะคะมีความต้องการสูงระดับล้านนะคะทั้งหมดนะคะในประเทศไทยนะคะทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะคะต้องการเลขนี้มากนะคะ นั่นก็คือจะเป็นนะคะเลขทะเบียนรถนะคะ อ่ะ จะบอกว่าไงดี <laughs> เพื่อนๆจำคดีของซีอุยแซ่อึ้งได้เนาะที่ก่อคดีมาเยอะมากนะคะ อ่ะพิธีนะคะ ฌาปนกิจอะนายลีอุยนะคะหรือซีอุยแซ่อึ้งนะคะ เมื่อหกสิบปีก่อนนะคะก็ได้ก่อคดีเยอะนะคะหลังนับจาก หกสิบปีนะคะนับถอยหลังไปเมื่อหกสิบปีก่อนอะ ก็คือซีอุยน่ะก็ก่อคดีตามที่หลายๆท่านนะคะได้ยินข่าวมานั่นเองนะคะซึ่งก็มีการนำพิธีนะคะ เท่ากระดูกอะไปลอยอังคารนะคะทำพิธีนะคะ แล้วในระหว่างการที่ทำพิธีนั้นอะมันมีโลงนะคะมันมีโลงของ ที่ใส่ซีซีอุยมานะคะแล้ว ที่เขาต้องการนะคะระดับล้านนะคะล็อตเตอรี่นั่นก็คือเลข เจ็ดหกเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกเจ็ดหกอันนี้จะเป็นทะเบียนรถอ่า สำหรับทะเบียนรถของปอเต็กตึงอ่ะอ่าที่เคลื่อนย้ายโลงมานะคะ เป็นเป็นที่เขาใช้เคลื่อนย้ายนะคะสำหรับเลขเนี้ย อ่าเจ็ดหกเจ็ดหกนะคะแล้วมันไปชนกับเลขของทะเบียนรถของท่านนายกด้วยเจ็ดหก ซึ่งเจ็ดหกอ่ะจะไม่ยังไม่ confirm นะคะว่าอันหรือเปล่าแต่ว่าเลขนี้นะคะลอตเตอรี่นะคะทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยเขาต้องการมากนะคะคือเขาต้องการเลขนี้ไปลุ้นโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองจ๋าก็เลยเออเห็นว่านะคะทุกพื้นที่ต้องการลอตเตอรี่เลขนี้มากจ๋าก็เลยเอ่อนำมานะคะจัดให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นกันเลยในงวดนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่าเลขนี้เนาะ มันก็เป็นเลขเดียวกันกับเลขของทะเบียนรถท่านนายกที่ลงพื้นที่เชียงใหม่นะคะอันนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมเนาะติดไว้นะคะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันเผื่อว่า อ่าเพื่อนๆจะมีโชคนะคะมีโชคร่วมกันในงวดนี้นั่นเองนะคะ อ่าสำหรับเลข ผีสาวโค้งขออภัยค่ะเลขอ่าทำพิธีขอหวยสัมภเวสีโค้งร้อยศพนะคะก็ได้ไปแล้วนะคะแล้วก็เลขที่คนไทยต้องการณตอนนี้มากที่สุดนะคะนั่นก็คือล็อตเตอรี่นะคะของทะเบียนรถปอเต็กตึงที่เคลื่อนย้ายโลงของซีอุยแซ่อึ้งนั่นเองส่วนนะคะที่จ๋าบอกไว้ว่าแก้ไขนะคะเลขของหลวงปู่เดือนชัยที่หลวงปู่เดือนชัยเขาบอกไว้นะคะว่า ตรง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 เป๊ะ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 อันนี้นะคะถามว่านะคะเขาให้มาหกตัวน่ะ คือว่านะคะเลขทั้งหมดน่ะมีแค่สามตัวแต่ที่หลวงปู่เดือนชัยเขาพูดออกมาน่ะ คือจะเป็นเลขชุดคู่โต๊ดกันเท่านั้นนะคะตัวเลขที่พูดออกมานะคะนั่นก็คือหกสี่สอง สี่สองหกนะคะจะพูดกลับไปกลับมาประมาณนี้ซึ่งตัวเลขทั้งหมดที่เป็นคู่โต๊ดกันก็แค่หกหางหกหางนะคะเป็นเลขหกหางนะคะ เลขชุดสามตัวน่ะโค้งไปโค้งมาโค้งมาโค้งไปอ่ะทั้งหมดหกหางนะคะไม่ใช่เลขหกตัวนะคะเป็นเลขแค่สามตัวนะคะหกสี่สองเนาะแล้วก็แค่กลับไปกลับมาแค่นั้นนะคะอันนี้คือว่ามาแก้ไขนะคะกลัวเพื่อนๆอ่ะสับสนว่าทำไมให้มาเยอะจังตั้งหกตัวนะคะอันนี้คือว่าให้มาแค่สามตัวแต่ว่าเป็นหกหางคู่โต๊ดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเลขเสื้อนะคะเสื้อ อ่าที่หลวงปู่เดือนชัยลงยันนะคะเอามาให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะนั่นก็คือสามสี่สอง สี่สองนะคะมันก็กลายเป็นเลขที่ไปตรงกันนะคะกับเลขชุดเก่าชุดใหม่ตรงๆเป๊ะๆนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะหลวงปู่เดือนชัยบอกคำว่าตรงๆเป๊ะๆเลขชุดหกแปดห้านะคะแปดห้าออกแล้วแปดหกออกแล้วเหลือหกห้านะคะอันนี้คือจ๋าจัดให้นะคะจัดให้ยังคง อยากให้เพื่อนๆนำไปลุ้นกันอยู่นะคะแล้วอีกอย่างนะคะก็เลขเสื้อยันนะคะเพื่อนๆก็ตัดเล่นสองตัวด้วยเพราะว่าเผื่อจะมีโชคในชุดสองตัวก็ได้นะคะแล้วก็ เลขที่บอกว่าหลวงปู่เดือนชัยนะคะให้มานะคะไม่ใช่เลขหกหางเนาะหกตัวเนาะแต่เป็นเลขสามตัวหกหางแค่นั้นนะคะอันนี้คือว่า เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะคะอันนี้คือว่าแก้ไขให้เพื่อนๆเลยนะคะแล้วนะคะเลขสี่สองเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะถ้าหากว่าเลขของปู่หลวงปู่เดือนชัยให้มาหกสี่สองนะคะอย่าลืมตัดสองตัวนะหกสี่ สี่สองแล้วก็อ่า หกสองนะคะซึ่งหกสองก็จะไปตรงกับเลขโค้งร้อยศพด้วยนะคะของหลวงปู่เดือนชัยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้จ๋าก็สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นวันนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ